I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots and a
เป็นประธานชมรมบาสนี้จุดประสงค์คืออะไร ก่อนอื่นแนะนำมวลสมาชิกก่อน action
โอเค ครับขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมผมก้านะครับในนามของรองประถมเทศก็วันนี้ก็ได้รับข่าวจากอาจารย์เดียนะครับที่ประสานไปบอกว่าอาจารย์เดียมีโครงการดีๆอยากจะทำสนามบาส ของโรงเรียนนี้ซึ่งเราเห็นด้วยครับอาจารย์พวกเราเนี่ยอยากจะช่วยกันวันนี้ก็เลยชักชวนพวกสมาชิกน้องๆทุกคนที่รู้จักกันเนี่ยก็ช่วยกันรวบรวมเงินมาสนับสนุนอาจารย์เดียนะครับ ก็ก็ก่อนอื่นขอเสียงปรบมือให้อาจารย์เดียก่อนเพราะเป็น แล้วก็ทราบมาว่าอาจารย์เดียก็ได้รับแรงสนับสนุนโอ้อย่างดีแต่ว่าก็ยินดีสนับสนุนนะครับโอเคงั้นขออนุญาตแนะนำก่อนนะครับ คนแรกนะครับสมาชิกของเรานะครับอาจารย์ออสครับอาจารย์ออสอยู่ภูเรือนะครับ น้องป๋องครับอยู่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตครับ โอเค
มีปัญหาไป
ไฟไม่มาไฟดับไฟตกโทรหาป๋อง
ปอมมิวสิกได้
ป๋องมิวสิกครับอันนี้น้องนิวครับน้องนิวทีมงานท่านนี้ครับโอเค อาจารย์ไม้ครับอาจารย์ไม้ครับอาจารย์ไม้อาจารย์ไม้ครับโอเค อันนี้
วันนี้
วันนี้วันนี้ครับโอเค
วันนี้
อันนี้น้องอะไรน้องอาร์ตน้องอาร์ตคุณเรื่องขวาแล้ว
น้องลีโอลีโอลีโอ
ชัยไปไหนครับชัย
ใช่ไหมความรู้สึกนะครับเชิญครับ
ศรีวิไลลักษณ์นะคะท่านผู้ที่มีอุปการะคุณกับวงการศึกษาของจังหวัดเลยนะคะเรียนท่านคุณนายที่เคารพนะคะแล้วก็ท่านอาจารย์เฉลิมชัยแล้วก็ ชมรมบาสเกตบอลอาวุโสจังหวัดเลยนะคะขอบพระคุณมากนะคะที่วันนี้ทุกท่าน ได้มองเห็นความสำคัญของโรงเรียนคือเราใช้งบประมาณของโลโก้ทั้งหมดในการที่จะนำลูกๆนักเรียนไปแข่งขันแม้กระทั่งงานศิลปหัตถกรรม ก็หนูรวมงบประมาณแล้วตอนที่อยู่เอราวัณเอราวัณท่านสนับสนุนประมาณหนึ่งล้านกว่าบาทนะคะ ท่านวิทยาดีใจ
ก็เรียกคุณเหลิมคุณเหลิม ครับ เอาทำไมพาลูกหลานเล่นข้าม
โรงเรียนเลยอนุกูลเนี่ยทั้งหมดโรงเรียน ขอบคุณนะครับอาจารย์เดียวที่วันนี้พามาให้ได้บริจาค
ที่คุณคุณหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะครับคืออันนี้คือ
ทำให้ ชมรมบาสและ คนในท่าลี่สนใจมากขึ้นครับ
ของชมรมบาสอาวุโสจังหวัดเลยนะครับแล้วก็ทีมลายคามนะครับทีมเก่าแก่ของจังหวัดเลยนะครับร่วมสมทบทุนนะครับให้กับน้องๆเยาวชนแล้วก็ทีมทางท่าลี่วิทยานะครับเป็นเงินทั้งสิ้น เจ็ดพัน บาทนะครับ
เสียงปรบมือมา
อ่ะมีหนึ่งนะ คะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ขอกดไลค์หน่อยนะคะ ค่ะหนึ่ง หนึ่งสองสาม
นักกีฬาพร้อม
Up, Uber black Cadillac,
ความเร็วไม่พร้อม
boots and a sexy body feeling tight.
เฮ้ย โอ้โห
Bad old baby's hella bad.
เอาใหม่เอาใหม่
After her there ain't no coming back.
เฮ้ย
Wanna take her
โอ้ย สุดยอด อ่ะน้องเมย์อยู่ไหนทำไม เย้ สวย และโอ้หลอกสวย โอ้โห Is the bird but
Chase, Casamigos to the face, baby, I don't need no space. Coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane.
อ๋อ จำไม่ได้
Jealous of the clothing that she wears up on the tight frame.
เรียก
All game, no shame, baby came here to play.
yes
I feel like
โอเค
She's sex, drugs, cocaine.
ก่อนเอ๊ะ งั้นหลอกแกแล้วมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังระวังระวัง
Got a fine little body and her mind's kinda naughty. They say that once you taste it, you cannot replace it.
แล้ว
She could get you high, all the dopamine inside triggers fast once she's naked.
น้อง
Her body's a creation.
โอเค
They say the devil made her for his entertainment, but even he couldn't learn how to contain it. Her high heels make a damn good statement. There is no replacement, a body by Satan. She got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space. Coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything
ไงทำยังไง
ปั่นโค้งโค้งคนกีฬา
เบน เบนดีเบน
ปัดซ้ายครับปัดซ้ายซ้ายตลบขวาอันตราย
ยิงเอง
โอ้โห
โอ้ good job
ชีวิต
หมอนิกสร้างสรรค์
Sex, drugs, cocaine.
หมอนิกสร้างสรรค์ ให้กับหมอออสหมอออสยิงเอง ตอนนี้ทุกคนเป็นหมอหมดนะครับ
เพลงนี้ต้องเข้าหน่อยสิ
หมอลำด้วย ดี หมอออสหมอออสหมอออส
เอ้าคนละกีฬา
คนกีฬา
หมอชัย sorry
เฮียบาสมาบอลชี
แต่ยิงยัดกับ
โอ้โหไม่เข้านะ
โอเค ต่อไปเราจะ
ผมชื่อราชาฟรีโทนะครับตรงอื่นไม่เข้าเลยทีเดียวนะฮะ
เอาเบนซี่ เบนซี่ให้กับไซซี่ ไซซี่ ให้ออนซี่
โอ้โหไม่ต้องเกิดเลยเดียว
โอ้โห
โอ้โหห้ามไม่ตาย
วู้
เนอะบอกแล้วถ้าเหลือมาปั๊บมีไม้หน่อย เอาไปเบนซี่ เบนซี่อ่อนครับยังอ่อนอยู่ยังไม่แข็ง เอาเองคิดอะไรเนี่ย คิดอะไรกันเนี่ย มีมียามแข็งอ้าว
มันดูมันดูมันดูนิสัยมึงอะ
ออสออสซี่ ออสซี่ว้าว
เหมือนพี่เขาเป็นทีมเดียวกันมันนะ
อ่าไซยังซี่อยู่ครับเหมือนเดิม
น้ำตี
อ่าหมอนิกซี่นิกซี่
ตายกันแบบโอ้โหเข้ากลาง
นิ้วสิ
ไม่
เดี๋ยวเหลือ
โอ้โห
อุ้ย
ฮะยังไม่ซี่ครับ
ไม่สิ
อ่าใช่ แกมุ่นนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ย อ่า sorry sorry กลับเข้าสู่โหมดปกติครับไม่มีชื่อครับ โหมดปกติ sorry
โอ้
ใครช่วยมึงไง
พี่หมอ
หกสาม
โอ้โหคะแนนไม่ให้ห่างกันเลยทีเดียว
ห้าหก
เอาแล้วเอาแล้ว อุ้ยเสียดายมากเลย ทำไมเขาตื่นเต้นกับวันกันจังเลย
ถ้าเป็นสาวจะไม่ว่าอะไรเลย คนลุก ดู คนลุก
อุ้ย
ถ้าเป็นสาวจะไม่ว่าอะไรเลย
อุ้ย
ฮะ
โอ้โอ้
เจ็ด ห้า
อีดีมันประเด็นผู้ถาม
โอ้
โอ้ กูเดียยิงลงให้ตัวนี้เลย ไหนไหนเก้าห้ากูเดียยิงลงแล้วแบบ acting เลย โอ้เจ๊ ไม่รู้ป่าไผ่ตัวนี้
สวย พี่เฉิด
มุมที่ใช่บุ๊บ โอ้ยังยัง
โอ้ยมือสั่นไม่ไหวละ
จริง หกเก้า
สกายสกายบาสเป็นเก่า
ซุปตาจากค่ายไหนนะ
บาสเป็นเก่า
อุ้ยโข
ก็ไม่เห็นอัน
พี่พ่อย
กูเจมินกับหนุ่มเล่น จี ที เอ เราเนี่ยเจมินกับหนุ่มเราอันเป็นตัวเป็นเอเลี่ยนตัวเขียวเรานี่ ผู้เดียวเรานี่ เขาอันตีกันเลย
เจ็ด
ไม่เคยเห็นต่อยกันหรอกตัวเขียวตาตัวหนูว่าคน
เจ็ด
เอเลี่ยนไม่ถึงเก่า
กูเหี้ย อุ้ยอุ้ย มุมที่ใช่
เอเลี่ยนไม่ถึงเก่า
สวยอ่ะ
ทีเชอร์
นิวสร้างสรรค์นิวสร้างสรรค์
ปิดเกม
อุ้ย
เกมเท่าไหร่สิบห้า
ไม่รู้
ขอโชว์ออฟหน่อย
เอาสามอ่ะ
ยอด
เก้าเท่าเก้าเท่า
เก้าเท่า
สามแต้มได้สามได้เราสองแต้มอ่ะ
เขาอยากให้เก้าเท่าสอง
ยูโรสเต็ป
เฮ้ยบุเฮ้ยเฮ้ย
ว้าว
กลับไปแล้ว กลับไปแล้ว
เฟดเอาเว้ย โอ้
เบนออกมาเบนออกมาหรือเปล่าเบนออก
อุ้ย
จังเลยออสแม่นจังเลย
สามแต้มเฮ้ย
มุมที่ใช่
ไม่ใช่
โอ้
เอาละเว้ยเอาละวะ
เรียบร้อย
โอ้ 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 แต้มเดียวครับแต้มเดียวครับฮารี่
โอ้
อู้ดูดดูด
ปากไป
อุ้ยล็อก
หมายถึงชื่ออะไร ชื่ออะไรสกาสกาจะไม่ได้ เกิดเกิด
โอ้
เช็ดไปเช็ดไป
โอ้ยทำแต้มไป
ยังยังตอนนี้ ตั้งแต่ไปต่างประเทศมานี่กำลังแกตก เฮ้ยแล้วลีโอมั่นใจลีโอ เด็ดดอกสวยครับ สุดยอด ไปแค่ไปคดีไปคดีไป สวย เดี๋ยวดีแล้วคือจบ สวย เห็นไหม
โดนไปแล้วหนึ่งคน เดี๋ยวมีภาพช้าครับ
พี่ตูครูเด็กน้อยอ่ะ พี่ตูครูเด็กน้อยแล้ว
ลูกหา
โอ้ยดังตรงมาจากอุดรเลยนะ
กล้าเล่นหน่อยลีโอ ไม่เป็นไร อนาคตยังมืดมิดอยู่ น้องกล้าซุปตาซุปตาหลอกสวย ไม่ให้โทษไม่อภัยโทษ
เอาหน่อยพี่เอาหน่อย
ไม่ไม่ ดี ออกมาลีโอใจเย็นลูก กล้าได้กล้าเล่นมีโอกาสยิงยิงเลย ระเบิดสวย สวยงาม สวย โอ้โห ลีโอมันโดดสูงแล้วตอนนี้ รุดเอาไม่ทันเลย สวยไม่เหลือ
โอ้
ดูดู โทรศัพท์อ่ะ ช่างมันใช่ไหม
ปล่อยว่างปล่อยว่าง
นี่ก็เป็นซุป
เอาไปมาแพ้ซ้ำนะ
มีฉายาอะไรนะ ดูใครฉายาอย่า
พี่ก้าผู้สัมปทานสามเขตสามวินะครับ เขาได้สัมปทานมา ซื้อไว้หมดแล้ว จะอยู่
ถ้าลงปั๊บได้สองพัน
เหลิมเหลิมท้าเหลิม
ท้าต้วน
ไม่กดดันหรอกไม่กดดันหรอก คนนี้ลงนะครับ
ฟังสัญญาณนกหวีด ลูกเดียวสองพัน
ถ้าหอนออกมาไม่ได้ขาดตุ้ม
อาวุโสกัน
ยังเด็กๆอยู่ยังเด็กๆอยู่
<laughs> เป็นชมรมบาสเกตบอลนะครับจังหวัดเลยนะครับที่มาสนับสนุนงบประมาณในการสร้างสนามบาสเกตบอลให้กับเยาวชน เพราะว่าผมจะไม่ถือว่ามันคือสนามบาสของโรงเรียน มันคือสนามบาสของ ชาวท่าลี่นะครับและผมก็มีความมุ่งมั่นว่ามันจะต้องเสร็จสมบูรณ์ตามที่ทุกคนได้ให้ความหวังไว้นะครับ
ทุกคน
ดังนั้นผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ เพื่อให้ เยาวชนและก็คนในอำเภอท่าลี่มีสนามบาสที่ได้มาตรฐานเล่นครับขอบคุณมากครับ
ครับครับ ประธานชมรมกล้า
โชคชัยนะครับ ก็ให้การสนับสนุนวงการบาสของเรานะครับผ่านชมรมบาสอาวุโสจังหวัดเลย เราก็มีหน้าที่สนับสนุนให้เกิดสนามบาสยิบๆย่อยๆเนี่ยเล็กๆเนี่ยเกิดจากจุดเล็กๆ ให้ทุกคนได้มีโอกาสได้เล่นบาส สนามดีบ้างไม่ดีบ้างก็ช่วยกันพัฒนาครับ ถือถือเป็นจุดเริ่มเริ่มต้นที่ดี เห็นอาจารย์เดียทำแล้วก็รู้สึกปลาบปลาบปลื้มใจมากนะครับแล้วก็ อาจารย์เหลิมนะครับอาจารย์เหลิมเป็นแกนกลางที่ทำให้ทุกคนมาหมุนรอบตัวอาจารย์ นะครับทั้งเงินทั้งทองทั้งอะไร
ทองทองไม่มีทองไม่มี
แต่ว่าแบบว่าก็คือพวกเราก็มีมากบ้างน้อยบ้างก็สนับสนุนนะครับ
ดูแลกันไป
ใช่ครับ แต่ที่อาจารย์เดียทำเนี่ยถือว่าสุดยอดแล้วครับ ดีมากเลยดีมากเลยเห็นด้วยมาก
นี่ต้องคนนี้ด้วยนะครับ
ครับ แล้วก็อาจารย์เหลิม
อันนี้คือผู้เชิญเทวดามาวันนี้
ไม่หรอกไม่หรอกไม่หรอก
<laughs> ถ้าไม่ได้อาจารย์เหลิมนะครับ
ครับ ดูแลกันครับนี่แล้วก็ก็ต้องขอบคุณอาจารย์เหลิมด้วยครับ
ครับ
ครับ ที่ที่เลี้ยงน้องๆดูแล